ไม้ซ้ำนะนี่
ยิงเลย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 
มาแล้ว เขามาล้วงเขามาล้วงอ่ะ
ยิงให้ล้มตรงนั้นเลยอย่าให้มาถึงนี่
ยิงไม่โดน
มีปืนไปล้วงปืน
ซ้ายเข้าพี่
โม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 
อุ้ยยิงไม่โดน
อุ้ยลูก ลูก ลูกชายมี
โอ้ พกปืนมาได้หรือเปล่า
ไม่บอก
แล้วเอาไม่เนี่ยไอ้ดังอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราเล่นกันแบบว่า อืมไม่ใช้ปืนกันได้ไหมล่ะ
หัวโจกเยอะไม่ต้องมาพูด
หนูมีสองคน
จริง
นี่ไงมีตั้งสามคนเราเล่นกันน่ารักน่ารักแกไม่ใช้ปืน
ไม่เชื่อหรอก ถูกกระจกต้องเยอะแน่นอน
เล่นกัน เล่นกันน่ารักน่ารักได้ไหม
ตัวนี้มีปืนสองคนเลย
มีน่ะ
ป๊อปปุริ
เล่นกันน่ารักน่ารักได้ไหมอ่ะไม่เอาไม่เอาปืนอ่ะมีแค่สองคนเอง
ปุริตัวซ้ำต้องมาแน่นอนแค่นั้นเอง
โอ้โห
ป๊อปปุริเพื่อนเลิฟอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่อยู่พี่อานุกับผมแค่นั้น
ได้หรือเปล่า ไม่เอาหรอกน่ากลัวถูกกระจกอ่ะตึงไม่ไหวได้ไงมาอีกแก
อันนี้คือ อันนี้คือเรื่องจริงโอ้โหวันนี้เซวอนมาตึม
สี่คนเรียกตึมลูก
นี่หนูมีสองคน
อุ้ยถูกกระจกไปมันไม่ได้มาสองคนอ่ะ
มาสองคนจริงๆในวอลมีแค่นี้เลย
เดี๋ยวน้องเบสอนิเมะ2ก็คือหมดแล้วเนี่ย
อืม
อ่าฮะใครเขาทำ
จริงลูก
ใช่ใช่หมดแล้วน่ะไว
กันงั้นน่ะ
ให้ใบอะ
ใครเล่น airdrop มาได้นะคะวงส้มครับ
ไปไปไป
ไปจุ่มไป
โอ้โห
เซอร์วเข้าวง
จุ่ม
เขาเล่น
เดี๋ยวพี่ยิงตัดอย่าให้เขาถึงตัวพี่
มาพี่เอาเลย
แป๊บหนึ่งโดนพี่อันนั้นยิงเมา
ไม้ซ้ำนะนี่
ยิงเลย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 
มาแล้วเขามาล้วงเขามาล้วงอ่ะ
หน้า
ยิงให้ล้มตรงนั้นเลยอย่าให้มาถึงนี่
ยิงไม่โดน
มีปืนไปล้วงปืน
ซ้ายเข้าพี่ ซ้ายเข้านะพี่
ยิงต้องไม่โดนพี่พิงระวังพี่พิงอัดหนูไว้พี่พิงเอาล้วงปืนล้วงปืน พี่พิงอย่าให้มันถึงตัวหนูดิ กูเมาแบบนึงนี่โดนโดน โอ้เมา
ดื้อลูก
พี่ พี่อนุพี่อนุมาที่เดียวเลย
โดนโดนซ้ำซ้ำซ้ำ ยิงไม่ได้ นี่น้องเบสอย่ามาเยี่ยม
พี่อนุพี่อนุมาที่พี่อนุมาตรงนี้ก่อนมาเล่นปืนมาเล่นปืนพี่
ไม่เล่นครับไม่เล่นเล่นอะไร
มี
เฮ้ยซาลาเซียเข้าแล้วมั้ง กูโดนกูโดน เบสเบสเบสอย่า
อะไร
เอาสีส้ม
เมื่อกี้อุ้ย อุ้ยเกือบตายกู
อย่าทำกูเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆนะอันนี้ถ้าลุก
เบสเบสลูกเบสไปไป
เบสเบสอ่า
เบส
ไม่มีเบสไม่มีเอมแล้วจังหวะนี้อ่ะ โอ้ยไม่ได้ลุกเลย
ยิงอุ้ย
ขัดไว้พี่ผิงหนูจะลุกแล้วหนูจะลุกแล้ว หนีเลยอย่าเอาไม้ลงปืน กูเปลี่ยนปืนกูเปลี่ยนปืน พี่ผิงตายมาเอาดิโอ้
ตาลเซียมาเพิ่มนะ
ชุบชุบพี่ผิงชุบพี่ผิงชุบพี่ผิงเซวัตมากรุ๊ปก่อนอย่าไปคนเดียวพี่กลับมากลับมา
โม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 
โอ้ยอีกไม่โดน เอาซาลาเซียก่อนกลับมากลับมา ถ้าปิดตัวชุบได้คนเดียวเล่นคนเดียว โอ้ยอีเหี้ยยิงไม่โดนโห
ซ้ำซ้ำซ้
พี่กลับมาเล่นกับเพื่อนก่อนใครนั่นน่ะ เก็บซาลาเซียก่อน สวยสวยอีกคนนึง โทษโทษ พี่ผิงซ้ำ คลิกขวาค้างไว้ คลิกขวาค้างไว้แล้วก็ตี มือมีดเล่นเลยมีดเล่นเลยมีดเล่นเลย พี่ถูกกระจกมาขัดไว้คนนึงพี่ผิงมาขัดหนูพี่ผิงไม่ต้องไปช่วยเล่นพี่ผิงมาขัดหนูพี่ผิงได้ยินหนูไหม หนูโยนยิงกดเดี๋ยวหนูเปลี่ยนไม้ โอ๊ย เบสเบสเบส พี่พิงพี่พิงกลับมาดิเพื่อนตาย พี่พิงอย่าเพิ่งวิ่งเข้านะเพื่อนตายอย่าเพิ่งรอก่อนชูเพื่อนชูเพื่อน ชูเพื่อนคนนึงชูพี่โมโม่คนนึง กูซ้ำเอง
ปิดตัวชุบก่อน
ตาย
เหนื่อยวะ
เวลาซ้ำเพื่อนยืนอยู่มันเข้าเพื่อนเว้ย
เบสเบส วันป๊อกอะ you know
เบสดื้อ เบสดื้อ แหละลูก มีบอกว่าอย่าดื้อ ให้พูด ให้พูด บอกอย่าดื้อกับหมี มีด้วย แต่เขาตายสองคนทำไมเขาปืนวะ
ยิงไม่โดนจริงอะ <laughs> มือปืนตาย
โดน
แต่
ฟรี
กูค่ะโดนกูค่ะ
ไม่เมื่อกี้ซาลาเซียเขาไม่มีปืนนะแต่ทำไมเพื่อนเราล้มวะ